เฮ้ย เสียงนกที่ไหนวะ คนกำลังจะหลับจะนอน เฮ้ย เราที่นี่ที่ไหนเนี่ย เออเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ยในแคมป์โง่ๆอะไรเนี่ย โอ้ ไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย นี่ที่ไหนเนี่ย เอ้า มาได้ไง งง เฮ้ย อะไรอะ ใครทำดาบตกไว้ ดาบเล็กซะด้วย เล็กสั้นขยันซอยจริง เดี๋ยวไปเอาหน่อยดีกว่า ของฟรีใครๆก็อยากได้เนาะ จริง เก็บเลย ฟึบ มาแล้ว น่าจะได้ใช้แน่ๆเลย ใช้แทงพวกเด็กเวรแถวนี้ ได้เดินไปทางนั้นดีกว่า มันจะมีทางไปด้วยนะ ตบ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  อ้ายชิวจัดไม่มีใครอยู่เลยอะ เสียงนกเสียงกาที่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะ ใครอะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ชึบ เอ๊ะ เห็นนะ เฮ้ย ใครเป็นใครอะ อันแน่ถามไม่ตอบซะด้วย มาขอลายเซ็นหรือเปล่าครับเนี่ย เอ้ย โอ้โห เข้ามาไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึงเลยนะเราอะ เอาอะ มาดิ เรากันได้นาย นายไหวเปล่า เรากันได้ทุกดอกอะ มาดิ กระจอกจัด โอ้โห นายเป็นใบ้เนี่ย introvert เปล่า ดูเราบล็อกได้ทุกหลอด บล็อกได้ตลอด ชิลจ้า ชิลจ้า โอ้ นายได้เรียนแล้วเนี่ยกับอาจารย์อูกวยเนี่ย โอ้ อ๋อ
พูดมากน่ารำคาญอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บชะมัด แกจะเอากับฉันใช่ไหม ฮะ ไอ้เจ้า introvert เฮ้ยฮึบ เอ๊ะ
กระจอกชะมัด
หายไปไหนอะ เฮ้ย โอ้ย อีกแล้ว โอ้ย ฉันลอยขึ้นมาบนนี้เลยเหรอ
เงียบปากแล้วลงไปนอนข้างล่างซะ
โอ้ย
นี่ เจ้าหนู ตื่นได้แล้ว จะนอนไปถึงเมื่อไหร่วะ
เฮ้อ เสียงใครน่ะ เอ๊ะ ที่นี่คุ้นๆนะ นายอยู่ไหนน่ะ
ฉันอยู่ตรงนี้ไง ข้างหน้านายน่ะ
อ๋อ ง่าย
ไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะ สบายดีหรือเปล่าล่ะ
สบายบ้าอะไรล่ะ ทำไมไม่มาช่วยกันอ่ะ
เมื่อกี้เห็น ว่านายโดนอัดซะยับเลยนี่
ก็นั่นแหละ ก็นายไม่มาช่วยฉันไง มัวแต่นั่งอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย ฉันน่ะอยากจะช่วยนายนะแต่เจ้าหมอนั่นน่ะแข็งเป็นบ้าเลย
อืม
ถ้าฉันจะช่วยนายฉันอาจจะต้องใช้ พลังขั้นสูงสุดของฉัน
โอ้ย
ก็ได้นะ แต่ก็ อาจจะ
อาจจะอะไร
อืม ไม่มีอะไรหรอก
เอ้า
งั้นฉันจะมอบพลังนี้ให้นายแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนแม่ของนายทั้งหมดแล้วกันนะ
อืม
แต่ฉันก็อยู่กับนายมาฉันก็สนุกเหมือนกันนะ งั้น เรา มาจบเรื่องนี้ด้วยกันดีกว่านะ เราไปซะ พลังของฉัน
ปลดปล่อยพลังอาณาจักรน้ำแข็งที่ล่มสลาย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โย่ไงคุณ introvert คุง แหมแหมเป็นไงล่ะพลังของผมน่ะ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ นี่นี่เห็นเสาสีต้นข้างหลังผมหรือเปล่านะ เออ มันจะมีไฟสี่ดวงติดขึ้นมาน่ะนะ ก็เนี่ยนะ อ่า มันก็คือเวลาของคุณที่สามารถอยู่ที่นี่ได้แล้วนะถ้ามันดับหมดเมื่อไหร่แล้วก็โชคดีแล้วกันนะ <laughs>
แกนี่มันพูดมากจริงๆงั้นฉันคงต้องเล่นแผนนี้ซะหน่อยละ นี่แหละ
โอ้ อ่าล้อเล่นนะคิดว่าผมจะโดนอะไรง่ายๆแบบนี้เหรอ
เอ๊ะ ชิ เจ้าเด็กนี่มันน่ารำคาญชะมัด พลังน้ำแข็งมัน
งั้นเอาเลยละกัน
เออแย่ละหนีก่อนดีกว่า
อย่าหนีสิคุณ introvert คุง
เอ๊ะ นายก็ยังหนีฉันเลยนี่
แหมหนีซะเร็วเลยนะ
ฉันก็ขอหนีบ้างสิ
เอ๊ะ
พูดมากจริงๆเลยนะแกเนี่ย
อย่าเพิ่งหนีสิ
หาที่แอบก่อนดีกว่า
อ๋อ ชิ
คงต้องใช้
หาที่แอบจนได้สินะ
แผนเดิมสินะ ปึ๊บ
เอ๊ะหายไปไหนแล้วนะ
อยู่นี่ไง ข้างหลังนายน่ะ
เออ
เฮ้ย
ปึ๊บ อ่าคิดว่าจะเล่นมุกเดิมกับผมได้เหรอ
ชิ หลบได้อีกแล้วเหรอ
ง่ายไปหน่อยนะเฮ้ย
เฮ้ย กระจอกหน้าไอ้หนู
อ่า แหมคนนี้เก่งจริงๆเลยนะ งั้นเราก็ต้องเอาจริงกันหน่อยซะแล้ว
เอ๊ะ ไม่ได้การละงั้นฉันก็ต้องเอาจริงเหมือนกัน
โอ้โอจะเอาจริงแล้วเหรอ
นี่นะ
ปึ๊บ ก็มาสิก็มาสิ
ชิ
ยิงให้โดนล่ะ
ว่าคนอื่นหลบเก่งไม่ดูตัวเองเลยนะ
ฮึบฮึบปึ๊บปึ๊บ นี่นะเฮ้ยอะฮึบ อ่า
หลบได้นะกระจอกใช่ไหม
แหมคนนี้เก่งชะมัดเลยนะ
ไม่ต้องชมนะ
ปึ๊บ ชิ ยา
นี่นะ
เป็นไงล่ะเว้นน้ำแข็งของผมน่ะฮึบ
นี่นะ ชิหลบเก่งชะมัดเจ้าเด็กบ้านี่
นี่นะ เฮ้ย
ไม่แปลกใจเลยทำไมท่านผู้นั้นจึงส่งมาฉันมาจัดการเจ้านี่
ชิ ฮึบ นี่ไงเอาเวทน้ำแข็งผมไปกิน
หลบได้นะเจ้ากระจอก
อ๋อ แหม คนนี้มันโหดเอาการเลยนะ อืม
ชิ
มาสิ
หลบก็เก่งพูดก็มากน่ารำคาญชะมัด
ได้หลบหลบได้ดิจิตอลกิ้งหลบไปนะปึ๊บ นี่แน่ ของน้ำแข็งน่ะ โอ้ยหลบเก่งอีกแล้ว
ล่ะ นี่นะ
วาร์ปได้ นี่นะ
ไม่ได้การละงั้นก็โชคดีนะเจ้าหนู
อะไรน่ะ
นี่นะ
เออ เออ
เอ๊ะ
เจ็บใช่ไหม
หมดสติซะแล้วเหรอ จะได้กลับบ้านแล้วสินะ งั้นก็โชคดีนะเจ้าหนู
เฮีย
โอ้ อะไรเนี่ย
นี่
อีกบ้านนั่น
งั้นเรามาปิดฉากกันเถอะ
มันอะไรนะ
ลาก่อนนะ ผมต้องรีบไปหาเพื่อนของผมแล้ว
พลังนี้มัน
เฮีย
เออ
โอ้ เหนื่อยชะมัดเลย งั้นฉันขอนอนพักหน่อยแล้วกันนะ ว่าแต่เงื่อนไขของบัลลังก์นี่มันอะไรกันล่ะ อะไรนะ